สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมก็กำลังจะเปิดเทอมแล้วทีนี้ผมก็เลยมาเช็คที่กระเป๋าเนี่ยปรากฏว่าซิปมันแตกนะครับทุกคนอย่างที่เห็นเลย เนี่ยเวลาเรา รูดใช่ไหม มันก็จะไม่ติด ทีนี้ผมก็เลยมีวิธีแก้ซิปแตกให้ทุกคนได้ดูครับมันง่ายมาก อย่างแรกสิ่งที่เราต้องใช้คือคีมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคีมปากนกไม่ใช่ คีมปากจิ้งจกหรือคีมปากใหญ่ก็ใช้ได้ แต่ให้มันพอดีกับซิปของเรานะครับ โดยสาเหตุของที่ซิปมันแตกเนี่ย เพราะว่าเวลาเราใช้ไปนานๆแล้วอ่ะตรงข้างหลังของซิปเนี่ยมันจะเกิดการขยายตัวขึ้นทำให้เวลาเรารูดขึ้นเรารูดขึ้นเนี่ย แล้วตรงเนี้ยมันไม่สนิทติดกันพอดี ใช่ครับ โอเค เรามาดูวิธีการซ่อมกันเลยดีกว่า เดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีนะครับว่าซิปแตกเป็นยังไงรูดขึ้นใช่ไหมครับเนี่ย เห็นป่ะตรงเนี้ยมันไม่ขึ้นไปด้วย เนี่ยเห็นป่ะมันแตกอย่างนี้นะครับ โอเค เราก็อย่างแรกเอาคีมของเรามานะครับคีมเรา แล้วทีนี้ จัดให้ตรงเนี้ยซิปสองข้างเนี่ยมันเท่ากันก่อน ชึบนี่ให้มันเท่ากันอย่างนี้ หลังจากนั้นให้เราใช้คีมของเราเนี่ย บีบที่ ส่วนท้ายของตัวซิปตรงเนี้ยค่อยๆนะครับ อย่างนี้ครับ บีบค่อยๆทีละนิด โอเค แล้วทีนี้เรามาลองดูนะครับว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง นี่เป็นไงได้แล้วทุกคน ได้แล้ว นี่นะครับทุกคน นี่ครับ เพียงเท่านี้นะครับ เราก็สามารถซ่อมซิปแตกได้แล้ว นี่รูดลงรูดขึ้น ไม่แตกอีกต่อไป เป็นวิธีที่ง่ายเลยใช่ไหมครับ ทุกคนสามารถนำไปปรับใช้ได้เลยนะ แค่มีคีมมันเดียวก็สามารถทำได้แล้ว ก็ขอบคุณที่รับชมนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์คลิปนี้ แล้วก็ Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ